เอาล่ะสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ PGFroz Channel นะครับ แล้วตอนนี้อยู่กับการรีวิวตัวละคร Misa เอส บี นะครับผม เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ รายละเอียดของตัวละครกันนะครับ ก็คือ stat เนี่ย การโจมตีอยู่ที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม นะครับ เลือดอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเก้า ส่วน orb ที่ใช้ในการคืนชีพอยู่ที่ แปด orb นะครับ จริงๆแล้วตัวมิสะเนี่ย คือมัน เป็นตัวที่พอมันเปลี่ยนมาเป็น เอส บี แล้วนะมันไม่ได้ มันไม่ มันไม่ได้ทำให้ตัวเองอะ heal แรงเหมือนเดิมนะครับผมก็คือ เมื่อก่อนเนี่ย ถ้ามันใช้ตัว skill สองเนี่ย มันจะมี buff War Cry แล้วมันจะเพิ่มเติมความแรงตรงนั้นขึ้นมาได้นะครับ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยมันมีจุดที่เปลี่ยนไป นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ skill กันดีกว่านะครับว่า skill เขามีอะไรกันบ้าง ในส่วนของ skill Advisor นะครับก็คือเมื่อเพื่อนร่วมทีม heal ทีม จะ buff Damage Reduction นาน สอง turn แต่ถ้าไป heal ศัตรู จะแจก Debuff Tear และ Vulnerability สาม turn ให้กับศัตรูนะครับ อ่าตรงนี้ต้องบอกก่อนว่านอกจากมิสะแล้วนะครับที่สามารถ heal ศัตรูได้ก็จะมี อ่าเป็น ออสตา เอส บี สามารถ heal ศัตรูพร้อมกับ stun ได้นะครับ ก็จะเป็นการแจก debuff เป็นไปแทน แต่จริงๆนะผมมองว่า มันก็มันนานๆจะได้ใช้ทีอ่ะตัวนั้นอ่ะอ่ะ มาต่อในส่วนของ Passive Skill นะครับ ก็คือเมื่อเพื่อนร่วมทีม heal ทีม จะ buff Damage Reduction สอง turn แต่ถ้า heal ศัตรูจะแจก debuff Tear แล้วก็ Vulnerability สาม turn ให้กับศัตรูนะครับผม นั่นแหละก็เหมือนกับ Advisor เลยตัว Passive ส่วน skill หนึ่งนะครับ ใช้หนึ่ง orb ถ้า มีเพื่อนล้มจะทำการลดการใช้ orb เพื่อคืนชีพลงสี่ orb นะครับแบบสุ่ม แล้วก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนเนี่ยไม่ไม่มีตัวไหนล้มเลย จะทำการ heal ตัวละครที่เลือกพร้อมกับ buff Charisma สอง turn ให้กับตัวเอง แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนที่ได้รับบาดเจ็บแล้วเนี่ยโดน heal จนเต็มจะ trigger skill สามของมิสะนะครับ ใน skill ที่สองนะครับจะใช้สอง orb ก็คือทำการ heal ทีมพร้อมกับ buff regen สอง turn แล้วก็ buff ตัว Charisma ให้กับ ตัวมิสะเองนานสาม turn นะครับ ในส่วน skill ที่สามเนี่ย skill ulti ใช้สาม orb ก็คือ heal ทุกตัวละคร และทำจำ และทำการโจมตีจากเกราะแบบหมู่ นะครับผม คือ ถามว่า heal ตัวละครทุกตัว มันส่งผลดีไหมมันก็มันก็ไม่ได้ดีหรอกครับ เพราะว่ามันไปเพิ่มเลือดให้กับตัวศัตรูใช่ไหมแต่ว่า มันมีการโจมตีแบบเจาะเกราะอยู่ ซึ่งค่อนข้างรุนแรงในทีเดียวนะ ก็พอหักลบดูแล้วยังไงก็ เป็นเหมือนกับ heal ทีม แล้วก็ทำ damage ใส่ศัตรู ไม่เหมือนกับร่างที่เป็น เอส เอส อาร์ ที่ heal ทั้งทั้งเราทั้งทีมศัตรูเฉยๆนี่เลยนี่แหละ เอาละทีนี้พอเห็น skill เป็นแบบนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการจัดทีมนะครับว่ามันจัดเป็นตัวไหนบ้างที่มันเข้าคู่นะครับผมซึ่งจริงๆมิสะ เอส บี เนี่ยผมดูแล้วอ่ะตัวละครที่มันน่าใช้ที่แบบน่าใช้จริงๆนะมันจะเป็นเทโนมุ S เอส พี ชล็อก เอส พี สองตัวนี้เป็นตัวหลักๆเลยที่ควรเอาเข้ามาร่วมในทีมนะครับแต่ว่าอย่างว่าเราเป็นตัว เอส พี มันเป็นตัวหายากนิดนึงแต่ว่ามันก็จะมีตัว High เอส พี ที่ใช้ร่วมได้แต่ว่า High เองเนี่ยมันจะมีข้อจำกัดนิดนึงเพราะว่ามันต้องคู่กับ ยามิซุคิ เอส บี เท่านั้นนะครับมันถึงจะเหมาะ ส่วนตัวละครที่แบบทดแทนคือหาง่ายก็จะเป็นเบยตาคู่กับเจโรม อ่ะเรามาดูในข้อดีกันก่อนแล้วก็ตำแหน่งนะครับก็คือในส่วนของทิโนมุ เอส พี เนี่ย จะยืนเป็นตัวหลักแล้วก็ มีการ buff ทีม buff ทีมในที่นี้ก็จะมีในเรื่องของ charisma ที่ยังที่อยู่กับทิโนมุนะครับก็คือทำให้เพื่อนในทีมเนี่ยใช้ skill แรงขึ้นยกเว้นตัวทิโนมุเอง แล้วก็จะมีการ trigger skill นะครับก็คือจะเป็นการ trigger skill สอง นะครับ คือ ไม่ใช่ trigger skill สองสิต้องบอกว่า ทินโดมุเนี่ยเวลาใช้ skill สองแล้วมันจะ trigger skill หนึ่งของตัวละครตัวอื่นนะครับอย่างเช่นถ้าสมมติว่า เพื่อนตัวหน้าใช้ skill หนึ่งปุ๊บเกิดการบาดเจ็บหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยตัวมิสะจะเข้าไป heal ให้กับตัวหน้าแล้วมันทำให้เข้า combo สาม op นะครับ ทีนี้ อ่า อีกส่วนหนึ่งก็คือการเป็น damage หลัก เพราะว่าทินโดมุคราวนี้เนี่ย มันจะไม่ได้ยืนคู่กับตัวทำ damage เหมือนเมื่อก่อนละ แต่กลายเป็นว่าทินโดมุรอบนี้จะเป็นยืนตัวจ่าย damage หลักแล้วก็ มิสะเป็น damage เสริมแล้วก็ตัวหน้าก็เป็น damage เสริมเหมือนกัน นะครับทีนี้ตัวถัดมาตัวที่สำคัญเลยก็คือ Sherlock เอส พี ตัวนี้ต้องอยู่ในตำแหน่ง Advisor ซึ่ง Advisor เนี่ยจะเป็นการเพิ่มความแรงของ skill auto ได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ทำการ enhance นะครับจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะถ้าเกิดถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะ มันดีตรงที่ว่าถ้าเทียบกับการเพิ่ม ความแรงของการใช้ skill แล้วเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบ ไม่เกิน สี่สิบ แต่นั้นก็คือสามารถใช้ได้เรื่อยๆแต่มันมีแบบนี้ก็คือ มันค่อนข้างที่จะไม่ได้ทุกตำแหน่งขนาดนั้น ต่อให้เป็นชิวกิ Enhance สอง มาแล้ว buff ทุกตำแหน่งแต่มันก็แค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็ยังไม่ได้แรงเท่า ตัว Sherlock เอส พี ที่เป็นการ buff แบบ auto แล้วทำไมการ buff auto ถึงดี เพราะว่าจริงๆแล้วการ trigger skill จะมีแค่ทิโดมุใช้ skill สี่ off เท่านั้นนะครับ หรือสอง off จากนั้นที่เหลือจะเป็นการออก skill แบบ auto ทั้งหมด คือมันจะแรงแค่การใช้ skill แค่ไม่ใช่แรงแค่ เบาแค่การใช้ skill แค่ครั้งเดียวเท่านั้น ส่วนที่เหลือจะแรงทั้งหมด ผมเลยมองว่าเชอร์ล็อกอ่ะน่าใช้ ส่วนถัดมา High เอส พี นะครับ คือ High เนี่ยจะเป็นเอามายืนเป็นตัวหลัก แล้วก็เป็นลักษณะเหมือน buff ทีมให้เกิด Damage Reduction กับ buff Enhance นะครับ ก็คือจะเพิ่มความแรงแล้วก็เพิ่มความถึก ทีนี้ส่วนศัตรูเนี่ยจะได้รับ buff เอ่อ debuff X Hash มา ซึ่ง X Hash ตัวนี้จะอยู่ประมาณสอง turn แต่ว่าในช่วงสอง turn แรกเนี่ยมันจะไม่มีการเสียเลือดเกิดขึ้นนะครับ ถ้าเกิดว่าตัวหน้าของเราไม่ได้ trigger skill แล้วมีการเสียเลือด อย่างเช่นตัวไหนบ้างล่ะ ตัวที่ทำการถ้าถ้าถ้าจะเสียเลือดหลักๆเลยก็จะเป็นสมมุติจะเป็นเชอร์เลอย่างนี้ก็ได้ ก็คือพอใช้ skill หนึ่งปุ๊บก็คือจะลดเลือดตัวเองเพื่อไปสร้างเกราะให้เพื่อน นั่นแหละครับ มันถึงจะเข้า skill combo ได้ง่ายนะครับผมส่วนยามิเอามา combo ตรงที่ว่า เราต้องการที่จะลด turn ที่จะใช้การ heal ของตัวมิสะเราก็เลยเอายามิมาแทนโดยที่ตัว High เนี่ยมันมี buff Enhance กับ Damage Reduction อยู่แล้ว เวลาใช้ skill สี่ของ High เนี่ยจะทำให้เกิด combo ในยามิสุคิ แล้วก็ทำให้ตัวหน้าใช้ skill หนึ่งแล้วก็มิสะจะเข้าไป heal ตัวห้าตัวหน้าให้ พอ พอมันเป็นแบบนั้นแล้วเนี่ย มันก็มีโอกาสที่ตัวหน้าเลือดจะลดก่อน และถูก heal โดยอัตโนมัติ อ่าจากนั้นเนี่ยอาจจะเป็นตัวหน้าไปตีไหม หรือยังไงก็แล้วแต่ เพราะว่ามันจะกลายเป็นบังคับว่ามันต้อง point ตัวหน้า ส่วน High เองก็ต้องเข้า combo เหมือนกัน ก็จะเป็น buff อ่า buff War Cry ให้กับตัวหน้า ฉะนั้นจะเอาตัวหน้าเป็นเป็น main damage หลักก็ได้ แล้วก็รอให้เหมือนกับ debuff ในศัตรูหมด ถึงจะเกิด damage ในตัวของตัวหน้าแบบนั้นก็ได้เหมือนกัน ถัดมาจะเป็นเบยตานะครับ ก็คือเบยตาเนี่ยจะเป็นตัวหลักคู่กันกับเจโรม คือในทีมเนี้ยมันไม่มีตัวที่สามารถเข้าคู่ combo ได้เหมือนกับตัว High เอส พี นะครับ ก็ฉะนั้นเนี่ยอย่างยามิก็คือตัดทิ้งไปได้เลย แต่ว่าเราเอาเจโรมมากลบตรงที่ว่าเมื่อไหร่ที่เจโรมโดนตีแล้วเนี่ย เจโรมจะบังคับให้มิสะทำการใช้ skill หนึ่ง off ไป heal ให้กับตัวเจโรมทำให้ถ้าเกิดศัตรูมาตีปุ๊บ เจโรมเลือดล้มเลือดลด แล้วก็มิสะทำการ heal เลือดเต็ม แล้วก็จะเกิดการ trigger skill สาม มันจะเป็นวน loop combo แบบนี้นะครับ ส่วนเบยตะเองเอามาทำอะไร เบยตะเนี่ยเป็นตัวที่สามารถแจก tear ให้ได้ให้ทั้งกับตัวเองและศัตรู หมายความว่าถ้าสมมุติว่า เราไม่ต้องการให้ศัตรูเข้ามาโจมตีของเราในตอนนี้ เราก็จะงดใช้ skill หนึ่ง เบยาตะเนี่ย skill หนึ่งต้องบอกก่อนว่ามันจะทำการโจมตีตัวที่เลือกหรือตัวหน้าเนี่ยผมจำไม่ได้ จากนั้นเนี่ยมันจะแจก debuff Tear ให้ แล้วก็บังคับให้ศัตรูเข้ามาโจมตีนะครับผม ฉะนั้นเนี่ยเวลาใช้ skill หนึ่งศัตรูก็จะวิ่งมาตีเราเหมือนกัน อ่า มันจะเป็นคู่ combo นิดนึงนะครับ แต่ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเฮ้ยกรณีที่เราเลือดน้อย เราไม่อยากที่จะให้ศัตรูมาตีโจโรมตัวตัวหน้าสุด เราก็ให้มิสะ heal ไปที่เบยาตะก็ได้เพื่อเข้า combo อะไรประมาณนี้เป็นต้น เพราะว่าเบยาตะเองอ่ะตัวเองก็โดนตัว Tear เล่นงานอยู่แล้วเลือดก็จะลด ฉะนั้นเนี่ยเราก็เอามิสะไป heal ตัวเบยาตะได้นะครับผม แต่จริงๆแล้วเนี่ยตัวในทีมเบยาตะค่อนข้างที่จะอึดนิดนึง ตรงที่ว่าถ้าเจอโรมใช้ skill หนึ่งก็จะเกิดเป็น Damage Reduction แต่ว่าศัตรูเนี่ยถ้าติด Tear แล้วเข้ามาโจมตีจะมีการระเบิดของ Tear ขึ้น ซึ่งจะเข้ากับ passive ของเบยาตะตรงที่ว่าใครที่เกิด damage จาก Tear ศัตรูจะโดน debuff X has ซึ่งถ้ามันโดนทบๆกันเนี่ย มันสามารถลด damage ได้ไปถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ แล้วทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวอย่างทีมกันนะครับว่ามันเล่นยังไงบ้าง แล้วมาดูในส่วนของทีมแรกที่แนะนำก่อนนะครับ ก็คือจะเป็นมิซา เอส พี ทิโนมุ เอส พี เชอร์ล็อก เอส พี ก็คือผมอ่ะ list ไว้ทั้งหมด สาม ทีมเลยนะครับ ส่วนตัวหน้าเนี่ย เน้นให้มีการเสียเลือด จะดีที่สุดนะครับ เพราะว่าเสียเลือดจาก skill หนึ่งหรือ skill อ่ะ มันจะมีเสียเลือดจาก skill หนึ่งแล้วก็อาจจะเกิดจากการออก skill ของตัวเองก็ได้ อย่างตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นนายา เอ็ม แซด เมื่อนายา เอ็ม แซด อ่ะใช้ skill สี่ หรือว่าเข้า combo ของตัวเองไปแล้วนะครับ มันจะทำให้ตัวเองติด Tear ด้วยทำให้เลือดลดนะครับ ทีนี้ พอเราใช้อ่าทิโนมุ มันจะบังคับให้ตัวนายาใช้ skill หนึ่งเพื่อ buff ตัวเองขึ้นมาใช่ไหมครับ จากนั้นมิสะก็จะไป heal ตัวนายาอีกทีหนึ่ง แล้วการที่ติด skill auto หรือติด Tear เนี่ย มันจะทำการลดเลือด แต่มิสะก็จะกลับมา heal ทำให้เกิดการวนทั้งตัวหน้าก็จะโจมตีออกไป ทิโนมุก็โจมตี มิสะ heal แล้วก็เกิดการ trigger skill สามอีก และทุกตัวมันเป็นการใช้ skill แบบ auto หมดนะครับ ก็จะเห็นไปตามตัวอย่าง ถัดมา จะเป็น skill ที่สองในทีมที่สองนะครับ อันนี้ผมจะเปลี่ยนตัวหน้า ส่วนอันเนี้ยที่ผมเลือกใช้ Advisor เป็นเชเล นะครับ ก็คือเหมือนกับว่าเพื่อให้ มันสามารถจบทีมง่ายๆได้ โดยแบบ auto นะครับ แต่จริงๆแล้ว มันก็ยังจะต้องใช้ตัว เชอร์ล็อกเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ทีมนี้มันต่างจากทีมก่อนอันนี้ตรงที่ว่ามันจะเหมือนเพิ่มความอึดให้กับตัวหลัง ส่วนตัวเชอร์เลเองเนี่ยก็คือจะเป็นการลดเลือดตัวเองนะครับ ทำให้มิสานั้น เวลามันเข้า combo มันก็จะ heal ให้เชอร์เล นั่นเอง ในส่วนทีมที่สามนะครับ ก็คือ จะเห็นว่าทุกตัว ที่ผมแนะนำมา หนึ่ง สอง สาม เนี่ย จะเป็นการลดเลือดตัวเองทั้งนั้น แต่ว่า ทีมที่สามเนี่ยผมหยิบตัว เฟรดิก้า เอส พี มา เพราะว่ามันจะเป็นตัวเรียกตีนให้กับทีมนะครับ ก็คือมันจะบังคับ ให้ศัตรูตัวหน้าสุดเนี่ยเข้ามาโจมตี พวกนี้ใช้ได้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อ่าคานูล่าเอง หรือว่าเป็นจาฮานเองก็ได้ ได้หมดนะครับ แต่ว่าผมยกเอาตัว ตัวนี้มาใช้เพราะว่าเวลามันโดนตีหรือมันหลบได้ก็จริงเนี่ย มันจะเป็นการ buff ให้ทีมทั้งคู่ อ่า damage มันก็เลยจะแรงกว่าเท่านั้นเองครับ แต่ว่า ตัวเฟรดิก้าเองเนี่ยจะไม่ได้ทำ damage ด้วยเหมือนกับพวกคานูล่าหรือว่าจาฮานนะครับ ทีนี้ถัดมาจะเป็นในส่วนของ เอา High เอส พี มาเป็นตัวยืนนะครับ แบบนี้ก็จะคล้ายกับทีมเมื่อสักครู่ตรงที่ว่าตัวหน้าต้องเป็นตัวล่อ เร่งให้เพื่อนมาโจมตี ให้ศัตรูมาโจมตีเรานะครับ หรือจะเอาเป็นเชอร์เลมายืนก็ได้ คอนเซปต์จะคล้ายกันนะครับผม ถัดมา ทีมสุดท้ายทีมที่ห้านะครับ จริงๆ Advisor เนี่ย เป็นตัวไหนก็ได้ คือไม่ได้ไม่ได้บังคับ แต่ว่าผมให้เป็นโซฟีเพราะว่า มันเกิดการ trigger skill บ่อยแทบจะทุกตำแหน่งอยู่แล้ว ก็เลยเอาเป็นโซฟีมายืนดีกว่า มันจะ ได้ buff สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกตัว นะครับผม ส่วน คอนเซปต์ของ ทีมก็จะตามที่เห็นเลยก็คือ ให้ตัว ศัตรูติด tear มั่ง ให้เราติด tear ให้ศัตรูมาตีเราแล้วก็ buff auto อะไรประมาณนี้เป็นต้นนะครับผม ในการหาตัว เอส บี ของมิสะนะครับ ตอนนี้มีขายอยู่ในตลาดอีเวนต์ ซึ่งแนะนำให้ซื้อตรงนี้มากกว่าที่จะเป็นซื้อหน้าตัวละครนะครับ เพราะว่ามันถูกกว่ากันประมาณครึ่งหนึ่ง แต่แค่ว่ามันใช้ อ่า Stardust ในการซื้อเท่านั้นเอง ซึ่ง Stardust ก็หาได้จากการ ย่อย ตัว เศษเกลือ เศษตัวละครนะครับ มาซื้อ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากย่อยตัวละครเพราะว่ายังเพิ่งแบบเริ่มต้นใหม่อยู่เลยอย่างเงี้ย Stardust ยังไม่ค่อยมี ก็ถ้าเกิดว่าไม่เก็บเอารายสัปดาห์จนครบ ซึ่งผมไม่คิดว่าน่าจะทันนะร้อยหนึ่งอ่ะ อาจจะเป็นนี่ก็ได้ อาจจะรอ ให้ มันขายหน้าปกติก็ได้ครับ แล้วก็ใช้เพชรฟ้าซื้อ เพราะว่าเพชรฟ้ามันสามารถฟาร์มได้ แต่ว่าตัว Stardust มันฟาร์มไม่ได้ อันนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครมี Stardust เนี่ยน้อยกว่าประมาณสัก สองสามร้อยอ่ะ ผมไม่ค่อยแนะนำให้ซื้อเท่าไหร่ เพราะว่า ไอ้ตัว Stardust อ่ะมันเหมาะกับการเอาไปรีใน พวกด่านหาเศษหรืออะไรประมาณนี้ครับ อันนั้นอาจจะคุ้มกว่า ผมขอสรุปเลยแล้วกันนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมิสะนะ อย่าไปคาดหวังกับ damage มันมากนะครับ มันเป็นการเติม damage ให้นิดหน่อยนะ มันไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้น เพราะว่า มันไม่ได้มีการ buff ให้กับตัวมิสะอย่างจริงๆจังๆ แล้วมิสะเองก็ถือ charisma ด้วย ดังนั้นเนี่ย ตัวอื่นน่ะจะทำ damage ได้ดีกว่า แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีทิโนมุโอเค มันก็แรงขึ้นมาในระดับหนึ่ง แต่ถ้าไม่มีเล่นตัวทั่วไปอย่างเช่นทีมเบนตะที่ผมแนะนำเนี่ย อันนั้นคือไม่ได้ buff เลย นะครับ แต่ว่าทีมนั้นเนี่ยจะก็เหมือนอารมณ์เหมือนตอดอะตอดไปเรื่อยๆมากกว่า ไม่ได้แบบ combo ตุ้มตามเหมือนพวกแก๊ง เอส พี ประมาณนี้ครับ ซึ่งถ้าถามว่าน่าใช้ไหม ก็ ถ้า ไม่สามารถ ทำ combo ได้แบบอัตโนมัติอะผมก็รู้สึกว่าเฉยๆนะ ไม่ได้แบบว่า recommend ว่าคุณควรจะต้องมีจะต้องซื้อตอนนี้เลยอย่างเงี้ย เพราะว่ามันจะเป็นการเสีย turn เปล่าๆอ่ะ เพราะว่าถ้าต้องมา heal คือตั้งใจ heal อ่ะ เพื่อทำ damage อ่ะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกผมว่า แต่ถ้าเกิดว่ามองมองว่าเออ ตัวหน้ายังไงก็รับเท้าอยู่ตัวเดียวแน่ๆล่ะ แล้วก็ มันมันเป็นการ heal แล้วเพิ่ม damage ไปด้วยนะก็มันก็ถือเป็นข้อดีนะ แต่ถ้าเกิดว่าในทีมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งหน้าตำแหน่งกลางอ่ะเป็นตัวที่ทำ damage หนักมากอยู่แล้วอย่างเงี้ยมี buff ในตัวพร้อม จริงๆอ่ะมิสาร่างธรรมดาดีกว่านะครับ เพราะว่ามัน buff มันเน้น buff ไปทางสองตัวหน้าได้แบบ โหดกว่า อืม ไล่สองตัวนั้นอ่ะทำ damage ไปเลย มันจะได้ไม่ต้องมาเสีย turn อะไรประมาณนี้ครับ ถ้าเกิดอัตโนมัติไม่ได้นะ ต้องใช้คำนี้ แต่ถ้าเกิดว่ามียามิ เอส บี อยู่แล้ว แล้วมันอัตโนทีมมันอัตโนมัติได้อะก็มีมิสาไว้ก็ดีครับ ดีกว่าใช้คำว่าดีกว่าร่างต้นร่างแรกด้วยซ้ำนะครับผมเอาล่ะถ้าเกิดว่ามีคำถามจะสอบถามนะครับ ก็ทิ้งไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับ อยากให้ทำตัวไหนเนี่ยก็บอกเอาไว้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าผมเคลียร์อ่า schedule ของผมเรียบร้อยแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะไล่ๆกลับมาทำให้นะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยล่ะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าไลฟ์หน้านะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับผม